สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกๆท่าน ก็วันนี้มาเจอกันใน สถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ ก็ เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่อยากเจอกันในสถานการณ์แบบนี้เลย นะครับ เอ่อ ตลอดระยะเวลาหลายๆวันที่ผ่านมานะครับ เราก็ เรียกว่ามีความวุ่นวาย เกิดขึ้นนะครับ ในสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองของเรา นะครับ ก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ปั่น ปั่นกระแสบ้านเราบ้างหรือใดๆบ้าง นะครับ มันก็มีหลากหลายเหตุการณ์เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกัน เอ่อ เดี๋ยว เพราะว่าหน้าเฟซมันไม่มา เพราะว่าไม่งั้นผมจะ คือ คือ ไม่งั้นผมจะไม่ได้เห็นข้อความที่ทุกท่าน เอ่อ สอบถามนะครับ ก็ระหว่างนี้ขอ ขอพูดคุยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ถามว่าแล้วมัน มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ก็คือด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับ เอ่อ มันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นนะครับ เอ่อ ด้วยดาวด้วย ด้วยอะไรด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมก็จะเริ่มจาก จากเบาไปหาหนัก <laughs> จากเบาไปหาหนัก ก็พูดซอฟต์ๆก่อนเนี่ย พูดซอฟต์ๆก่อน ก่อนที่จะ ก่อนที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ พูด พูดเดือดๆนะครับ ก็ อ่า ระหว่างนี้ก็ อ่ะ มาแล้ว โอเค ผมจะได้เห็น เห็นข้อความของตัวเอง ไม่งั้นผมจะไม่ ไม่ ไม่เห็นหน้าข้อความนะครับ ก็คือในลักษณะ เอ่อ ด้วยดวงแล้วกัน ด้วยดวงก่อนนะ วันนี้เรามาพูดเรื่องดวง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เอ่อ ดวงมันมีความเกี่ยวข้อง กับพวกเรานะครับ มีความเกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งที่เราศึกษาเรื่อง เรื่องดูดวงเนี่ยนะครับ ที่ที่ผมศึกษามาตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย มันก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับ เราก็จะ เราก็จะเป็นการเก็บปูมโหนนะครับ เก็บปูมโหน เก็บดวงต่างๆ เพื่อ เพื่อจะไว้ดูว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า คราวนี้ถามว่าแล้วพวกเรามี มี เกี่ยวข้องหรือจะยังไงหรือผมคลั่งชาติรักชาติ เอ่อ ถ้า ถ้าบอกว่ารักชาติอะใช่ จะบอกว่าคลั่งเลยก็ ก็เฉียดเฉียดได้มั้งอะ ไหนๆก็ ก็จะถามกันทรงนี้เผื่อบางท่านนะครับ คราวนี้ อ่ะ ขอ นั่งให้เรียบร้อยก่อน พอดี วันนี้เพิ่งไปทำพิธีมานะครับ ก็จะหัวกระเซาะกระเซิงหน่อยพอดี คือ แยกก้อนอย่างนี้ก่อน เอาเหตุ เหตุ ณ เหตุการณ์ณปัจจุบันก่อน ก่อนที่จะเที่ยงคืนนะครับ สวัสดีทุกท่าน ผมกังวลและติดใจอย่างหนึ่งตลอดระยะเวลาที่ ที่ช่วงที่ผม หายไป ช่วงปีที่แล้วที่ไม่ได้ไลฟ์สดต่างๆบ่อยนักเพราะว่าหนึ่งติดภารกิจเรื่องเรื่องสอนหนังสือนะครับทั้งที่สถาบันโหราศาสตร์วิทยาที่ผมรับผิดชอบสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ที่สจลคือพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ถามว่าแหมมันขนาดนั้นเลยเหรอสอนหนังสือคือมันต้องเตรียมการสอนเพราะว่าเรารับผิดชอบสอนเนี่ย สอง sec หรือสอง section เนี่ยนะครับ section หนึ่งก็นักศึกษาประมาณ เจ็ดสิบคนถึงแปดสิบคนนะครับมันสอง section มันก็คือ หมดเลยหนึ่งวันนะครับ หมดเลยหนึ่งวันก็จะรับผิดชอบกับอาจารย์ธาตรีผอ.สถาบัน คราวนี้ผมก็จะไม่มีเวลาละหนึ่งวันนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือสอนหนังสือนะครับที่ที่สถาบันโหราศาสตร์เนี่ยก็สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยเหมือนกันเนี่ยแหละ นะครับก็จะขยับช่วงเวลาปรับเช้าปรับบ่ายให้ให้ให้มันให้มันได้ล็อกเวลา นะครับเอ่อช่วงเวลาที่ผม เขาเรียกว่าอะไรว่างงานเหรอหรือช่วงเวลาที่เราไม่ได้ไปดูดวงไม่ได้ไปดูบ้านอะไรต่างๆของลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ผมก็จะแอบต้องบอกงี้แล้วกันแอบไปตามโบราณสถานต่างๆที่ไล่ยุคตั้งแต่สมัยอาณาจักรทวาราวดี นะครับซึ่งซึ่งยังพอเห็นตกค้างบ้างเราก็ต้องกางแผนที่โบราณขึ้นมาอันนี้ไล่ให้เห็นภาพก่อนนะที่ที่จะมาที่จะมาเกิดเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ก่อน ผมไล่ตามเก็บทวาราวดีเสร็จเป็นซีรีส์แล้วกัน ประมาณสามเดือนเนี่ยผมไล่ตามเก็บทวาราวดีเสร็จ ต่อมาผมก็จะตามไล่เก็บปราสาทต่างๆคำว่าปราสาทก็คืออาณาจักรขอมทั้งหมด เรียกว่าเส้นทางราชมัคคาเอาเฉพาะในไทยก่อน เส้นทางราชมัคคาเนี่ยผมก็จะสตาร์ทตั้งแต่พิมาย นะครับพิมายที่เป็นจุดศูนย์กลางของของอาณาจักรนี้เลยเนี่ยขอมเนี่ยในฝั่งบ้านเราเนี่ยจนถึงใต้เท่าที่อาณาจักรขอมจะเอื้อมมือไปได้เราก็ตามไป นะครับต่อมา ผมก็จะไปที่ ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันตกก็จะไปเมือง เอ่อเขาเรียกอะไรโหเยอะมากคือขึ้นทางตอนเหนือไปบ้างแล้วก็ เส้นทางเหล่านี้ที่กระจัดกระจายนะครับก็ตามเก็บคราวนี้มันเหลือกลุ่มปราสาทที่ผมยังไม่ได้ไป แล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซะก่อนนั่นก็คือกลุ่มปราสาทตาเมืองธม นะครับกลุ่มปราสาทตาเมืองธมกลุ่มปราสาทตาควายอะไรอะเสียท่าแล้วกันเราไม่เรียกว่าว่าเสียดินแดนนะครับเราเรียกว่าเสียท่านะครับก็จะเป็นเดี๋ยวก่อนนะมันขึ้นสัญญาณอ่อน นะครับเอ่อ ก็คือตัวปราสาทเขาพระวิหารอันนี้เราไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นกลุ่มปราสาทเหล่านี้เนี่ยถามว่าไปเพื่ออะไรไปดูเศษหินเศษอะไรคือเราต้องมองแว่นของอดีตแล้วเราก็จะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นในกลุ่มปราสาทเหล่านี้มันก็จะมีความลึกลับซับซ้อนอยู่มากนะครับ และยิ่งหลังจากเดือนพฤษภาที่ผ่านมาที่เรารู้ว่ามีการเผาเรื่องของศาลาตีมุกนะครับแล้วก็ดันมีคนนึงพูดว่ามันเป็น no man land ซึ่งมันไม่ควรพูดซึ่งมันเป็นดินแดนไทยแล้วไปพูดว่า no man land เนี่ยมันยิ่งทำให้ฝ่ายเขมรเนี่ยหรือฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีความฮึกเหิมที่จะยึดพื้นที่ได้มากขึ้น คือในการยึดพื้นที่เนี่ยไผ่ต้นอะไรก็ตาม ต้นไม้เหล่านี้นะครับมันก็จะ ปกคลุม หมุดแล้วมันก็จะดันหมุดให้เดินได้อันนี้แบบแรกหรือปลูกต้นกล้วยมันมีคันนาอย่างนี้ใช่ไหมฮะเขาก็จะโกยดินข้างนี้ลง โกยดินข้างนี้ลง เพราะฉะนั้นเวลาโกยดินเวลาลอกนาลอกสวนลอกนาหมุดมันก็จะล้มเขาก็จะเอาหมุดไปตั้งกลางคันนาใหม่ เข้าใจไหมคือคันนามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหมุดมันอยู่ตรงนี้ปุ๊บพอโกยตรงนี้ปุ๊บหมุดมันล้มเขาก็เอาหมุดไปตั้งกลางคันนาเพราะว่าหมุดเนี้ยมันอยู่กลางคันนา แอบเหมือนกันเมื่อมีคำพูดว่า no man land เอ่อเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามเตะตะกร้อคือ มันไม่ควรพูดประโยคเหล่านี้จากคนที่เป็นผู้นำ นะครับพอเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นตัวกัมพูชาเองเขาก็มีความฮึกเหิม ได้ นะครับซึ่งถ้าหมุดมันขยับ ถ้าหมุดมันขยับมันก็ขยับทั้งราวทั้งราวก็คือทั้งเส้น ของหมุดเนี่ย นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามีเรื่องเหตุการณ์หนึ่งต่อสองแสนอันนี้เอาแบบง่ายๆภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าพอมันขยับอย่างนี้มันก็ขยับ ท่านก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนี้เอาแบบที่ชาวบ้านฟังง่ายๆคราวนี้ พอมันเกิดเหตุการณ์ปะทะต่างๆทั้งปะทะคารมทั้งอะไรต่ออะไรรวมถึงปราสาทเนี้ยต้องบอกงี้ ถ้าเทียบในความสวยสดงดงามนะถ้าเทียบในความสวยสดงดงาม ผมว่ายังสู้พิมายสู้พนมรุ้งสู้เมืองต่ำ ในเขตบ้านเรายังไม่ได้ เอาเอาเอาความสวยงามก่อนนะเอาความสวยงามก่อน ยังสู้พนมรุ้งสู้เมืองต่ำสู้พิมายไม่ได้ แต่แต่ทำไมเขาพยายามที่จะให้คนของเขาไปเที่ยวไปป่วนไปอะไรต่ออะไรเพื่อมันจะได้เกิดเหตุการณ์ปะทะ เออหลักโฉนดเดินได้ใช่ เพราะฉะนั้น พอเกิดเหตุการณ์ปะทะมันก็จะได้ทำเหตุการณ์อื่นๆหนึ่ง สอง สาม สี่เกิดขึ้น และณวันนี้ ผมก็ต้องสดุดี ผู้ที่เป็นทหารกล้าทั้งหลายนะครับที่ที่เสียสละนะครับปกป้องเพื่อแผ่นดินเพื่อ ผืนดินผืนที่ให้ผืนที่เราไม่ว้าวไม่แหว่ง อวยหรืออะไร คือกราบขอบพระคุณจริงๆอันไหนที่ผมมีความรู้ที่จะพอช่วยได้ผมก็เต็มที่ซึ่งซึ่งในความรู้ต่างๆเหล่านี้เรา เราได้มีโอกาสแล้วกันนะได้ไปดูชัยภูมิดูฮวงจุ้ยกับกับในหน่วยงานของเนี้ย เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะครับในความสวยสดงดงามของปราสาทก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่มันมีความหมายต่อเนื่องจากนี้เป็นลูกโซ่ นะครับหรือบางท่านจะเรียกว่า butterfly effect อะไรก็ตาม มันเกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องจากนี้คราวนี้อันนี้โดยสถานการณ์ก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ เราเนี่ยถ้าเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเขตพื้นที่บ้านเราเนี่ยเราผลักดันนะครับเราทหารทั้งหลายเนี่ยแถวจันทร์ระยองตราดเนี่ยก็ขับดันกลับไปสู่ในในจุดที่เรา เป็นของเราและจากที่มันมาตอดตอดมามาหมุดเดินได้กับเราเนี่ยมันก็ไม่ไม่สามารถที่จะมาหมุดเดินได้กับเราก็เรียกว่าตีสัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราตียึดคืนพื้นที่ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าให้เห็นภาพคราวนี้เท่าที่ตามอยู่ มันติดในใจอยู่นิดนึงว่ากลุ่มปราสาทตาเมือน นะครับตาเมือนธมเนี่ย เราอะได้พื้นที่แต่มีกลุ่มปราสาทหนึ่งนะครับที่ ที่เรา น่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วงแล้วก็ น่าจะเป็นจุดปะทะหนักนะครับทั้งที่ช่องอานม้า นะครับเพราะมันจะต้องคือต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะว่า ตัวของ เขมรเลอคือเขมรสูงของเราเนี่ยมันอยู่หน้าสูงแล้วพื้นที่เนี่ยมันมันสูงจากพื้นเนี่ยเป็น โหเป็น หลักห้าสิบเมตรร้อยเมตรเนี่ยมันเป็นหน้าหน้าผาชันเพราะฉะนั้นมันจะเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องเข้าทางช่องอานมาพอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นซ้ายขวาถ้าใครนึกถึงเรื่องหนัง Lord of the Ring ตอน The Two Tower เนี่ยมันมันคือตัวฝ่ายพวกกอบลินพวก พวกฝ่ายออกเนี่ยที่มันตีตัวเมือง นะฮะอ่า เฮมดิสหรืออะไรเนี่ยละมั้งเออ นั่นแหะคือมันเข้ามาแล้วแหวกแหวกซ้ายขวาคราวนี้เนี่ย ตอนนี้เรายึดตาเมืองธมได้คือไม่ได้มันคือของกูอยู่แล้วจะบอกว่ากูยึดของกูก็คือเอาง่ายๆว่ากูขับดันมึงออกไปแต่คราวนี้กลุ่มปราสาทตาควายยัง ยัง ยังโดนพวกมันผมเรียกพวกมันแล้วกันนะ อ่ายังยังตรึงกำลังอยู่ซึ่งผมเชื่อว่า ตรงเนี้ยมันเป็น มันเป็นจุดหนึ่งที่ผมมีความกังวล อ่าเพราะอะไรอ่าเดี๋ยวเราจะตามไปเรื่องดาวอีกทีหนึ่งนะครับให้เห็นเพราะถ้า จุดตรงนี้ รู้อยู่แล้วว่ามันจะเอาจุดนี้มาเป็นข้ออ้าง ในการ เออขอส่วนอื่นๆคืน ซึ่งตรงเนี้ยต้องอยู่ที่ชั้นเชิงทางการทูตชั้นเชิงการเจรจาต่างๆถ้าเขาทำ ด้วยใจจริงไม่มี ใดๆแอบแฝงเออถ้าทำด้วยใจจริงๆสู้กันเต็มที่พวกเราคนดูคนลุ้นคนอยู่ในประเทศเรารู้อยู่แล้ว นะครับรู้อยู่แล้วไม่ต้องมองตาก็รู้ใจ นะครับมองตาก็รู้ใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเรา กังวลกัน ก็คงรู้อยู่แล้วว่าถ้าปราสาท ตาควาย ยังขับดันพวกเขาออกมาไม่ออกไปไม่หมดเนี่ย โอกาสที่มันจะเอามาเป็นข้อต่อรองมันมีนะครับอันนี้มันมีอ่ะอันเนี้ยก็คือณตรงเนี้ยยังค้างกันอยู่ เพราะคืนนี้เที่ยงคืนใช่ไหม อย่าพึ่งไปเที่ยงคืน <laughs> ปึ้งจุดพลุปีใหม่อย่าพึ่งนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเที่ยงคืนมันก็ต้องมีลูกหลงเว้ย มันก็ต้องมีลูกหลงเช่นแบบอ่ะเที่ยงคืนสิบนาทีตีหนึ่งมันก็ยังมีบ้างอ่ามันเขาเรียกลูกหลงเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเอาง่ายๆว่า ผมเลทให้ถึงให้ถึงแปดโมงเช้าเลยแล้วกัน เออแปดโมงเช้าเลยแล้วกันมันจะได้จบๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีการตรึงกำลังเพราะฉะนั้นถ้า ฝ่ายที่อยู่แนวหน้านะครับผมให้กำลังใจเต็มที่ขอให้พระ คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับที่คุ้มครองประเทศไทยเนี่ย ปกปักรักษาท่านทั้งหลาย นะครับให้ตียึดปราสาทตาควายมันจะได้ไม่เอาตรงเนี้ยมาเป็นข้ออ้าง เออมันจะได้ไม่ต้องเอาตรงเนี้ยมาเป็นข้ออ้างเพื่ออาจจะยึดขอคืนภูมะเขือทั้งๆที่ภูมะเขือก็ของกูเนี่ยแหละ นะครับหรือขอวัดวัดแก้วคืนที่อยู่ตีนตีนทางที่จะขึ้นไปเขาพระวิหารมันก็ของกูอีก <laughs> คือแม่เงยคือเขาไม่รู้จะพูดยังไง นะก็เพราะฉะนั้น <laughs> ให้ เออคือคือเอาเผื่อเวลาให้เขาหน่อยอย่าไปยึดว่าแบบเที่ยงคืนเป๊ะคือ คือผมเชื่อว่าจุดเนี้ยแล้วทุกท่านคอยดูว่าตัวตาควายเนี่ยจะเป็นตัวเปลี่ยนเกม อย่าประมาทเขมรนะครับอย่าเห็นว่าสงครามโซเชียลเราชนะมันอย่าพึ่งอย่างนั้นนะ เออเพราะฉะนั้นที่อย่างที่บอกช่องอานม้าช่องจอมต่างๆเนี่ยมันต้องการแหวกเข้าตรงกลางแล้วตีออกซ้ายขวาอันนี้เป็นยุทธการยุทธวิธีตามปกติเลยและผมเชื่อว่า เหล่าบรรดานายทหารท่านรู้อยู่แล้วท่านก็ต้องสู้กันสุดกำลังเต็มความสามารถเพราะฉะนั้นขออย่างเดียวว่า ไอ้ฝั่งเราเนี่ยไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีไม่มีเกลือากของผมของผมน่าจะ คือผมกำลังงงอยู่ว่าปกติไลฟ์เนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยพอ อันเนี้ยปุ๊บมีปัญหา อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะดูดูก่อนเดี๋ยวหรือไม่ก็อาจจะต้องเข้าไลฟ์ใหม่ ก็คราวนี้เอามาต่อ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ให้ทุกท่านติดตามไม่ใช่ว่าติดตามว่าเอาวันนี้ระเบิดลงหรืออย่าอย่าเพิ่งคิดอย่างไงให้ติดตามว่าเฮ้ยไอ ตำแหน่งต่างๆเหล่านี้เราเราพยายามเอาของเราคืนมาและและผลักดันมันออกไปได้หมดหรือเปล่าเพราะถ้าเราทำแบบนี้ซึ่งผมเชื่อว่านายทหารทุกๆท่านที่อยู่ชายแดนเนี่ยท่านทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับเราไม่ว่ากันคนคนสู้หน้าเกมผมเต็มที่ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเอาตรงนี้ไปเป็นข้อต่อรอง ในจุดต่างๆแน่นอน นะครับ <laughs> สงสัยสงสัยโดน โดน นะเออติดติดขัดขัดคือแบบงงอ่ะปกติก็ไลฟ์ไลฟ์ตรงนี้ห้องนี้ก็ ไม่เคยมีปัญหานะ จริงๆจริง คือแบบ ติดเฉยเลย เออ นะ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือว่า เอ่อระวังปิว <laughs> สงสัยคือถ้าเพจปิวก็สร้างเพจใหม่นะ ช่างมันช่างแม่งมัน เออทำเพื่อชาติสักอย่าง คือก็ให้ส่งกำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจึงเป็นจุดหนึ่ง จึงเป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังแรงช่วยเหลือส่งโยคี <laughs> ส่งโยคีไปให้ ส่ง เอ่อแบบมีปีกไม่มีปีกไปให้ <laughs> คือ คือเราไม่รู้จะทำอะไรคือถ้าเราไปไป ไปช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำได้เราก็อยากทำนะ เออเราก็อยากทำ เออใช่ปกติฟังฟังได้หลายมากวันนี้ขึ้นหัวข้อนี่แบบ มามาเต็มสงสัย ไอ โอ เขมรแน่เลยนะครับคราวนี้ถามว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นในลักษณะนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังในการเกิดขึ้นและการเจรจาเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดนะครับ มันโดน มันโดนมันโดนเราแน่แต่ถ้ามีบางอย่างตกติดขึ้นมาเราอาจจะเสียเปรียบอันนี้ก็เผื่อไว้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งประมาทว่าไทยเหนือกว่าหรือเราชะล่าใจไม่ได้พวกเราคนส่งกำลังใจอย่าคิดว่าโอ้เรายิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ใจเย็นๆนะครับอันเนี้ย อันตราย อันนี้อันตรายเพราะถ้ามันง่ายเนี่ย ป่านเนี้ยมันเคลียร์คัดหมดแล้วแต่ตอนเนี้ยมันน่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ติดตามดูคราวนี้กลับมาที่ดวงอ่ะพอพอกลับมาที่ดวงน่าจะน่าจะคล่องนะน่าจะคล่องกลับมาที่ดวงเมือง ต้องบอกงี้ลัคนาดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยหลังจากที่ผมได้ดูต่อต่อของของเอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับส่งมาให้ ส่งมาให้แล้วก็ทางไลน์ที่นักศึกษาส่งมาให้เออ นะ แสดงว่าชัวร์ <laughs> โดน โดน ปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับส่งมาให้ในช่องต่อต่อก็จะมีคนที่เขาใช้จิตสัมผัสนะใช้จิตสัมผัสบอกว่า ให้ระวังเอ่อเลขนั้นเลขนี้แล้วมันจะมีผู้เสียชีวิตเท่านั้นเท่านี้ คือผมพูดจากใจนะต่อหน้าครูบาอาจารย์เนี่ย ต่อให้มึงโคตรแม่นเลยเนี่ยอันนี้พูดเตือนสติกัน ต่อให้มึงโคตรแม่นเลยเนี่ย มันไม่ควรพูด มันไม่ควรพูด เอ่อเพราะ ในการบอกเนี้ยคนมันเสียกำลังใจ เหมือน เหมือนคุณเป็นหมออ่ะแล้วคุณบอกว่า เอ่อเนี่ยเดี๋ยว คนไข้ที่รักษาผมในเดือนนี้จะต้องมี ตุยเย่ ประมาณสัก ผมใช้แท็บเล็ตด้วยไอไออันเนี้ยเป็น เป็น เอ เอส เอ เอส มันก็ติด เออ เอ เอส มันก็ติดแต่อันเนี้ยมันก็เดี๋ยวกัน เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ มันไม่ได้เลยเพราะว่าผมไม่เห็นอะไรเลย นะครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ สงสัย อ่ะเดี๋ยวก่อนรอรอสักแป๊บหนึ่งหมุนติ้วเลยจ้ะหลุดไปแล้ว เดี๋ยวกันนะมันโอเคมายัง ได้ยังได้ยัง อ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโกรธกัน ติ้วแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ เอ่อ ถ้าออกเข้าใหม่ ตั้งค่าต่างประเทศได้ แต่บอกเลยถ้าวันนี้กูติดเนี่ย พรุ่งนี้กูจัดมึงอีก กูด่ามึงอีกพรุ่งนี้กูด่าเลยนะ คือคือต้องบอกอย่างนี้ผมไม่ไม่ได้กระหายในสงครามไม่ได้กระหายอ่าเลยเลยแต่เพียงแต่ว่าแบบ คือพวกมึงอะไรกันวะพวกมึงแบบ แบบ <laughs> จริงๆคือคือพวกมึงอะไรกันวะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรป่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มึงนับถือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ผมบอกอย่างนี้นะมึงนับถือนี่เห็นไหมพอพูดพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดชัดเลย คือมึงนับถือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด มึงนับถือพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง พวกมึงรู้ไหมไอ้พวกกัมพูชาเนี่ยพวกเขมรเนี่ย เขาเป็นคนอะไร เขาเป็นคนโคราช โคราชบ้านกูเนี่ยโคราชบ้านเองเนี่ย เออ มึงรู้เปล่า มึงเท่ากับบอกไงมึงเท่ากับบอกเจ้าของบ้านให้เข้าข้างมึงให้มาตีเจ้าของบ้านให้มาตีลูกหลานเจ้าของบ้าน มึงเอาส้นเท้าอะไรคิด นะ มีมีเจ๊คนหนึ่งผมชอบมาก ผมชอบมาก เอ่อเพื่อนสนิทผมบอกเลยบอกว่า อีมาลี <laughs> อีมาลี อ ถามว่าเฮ้ยอาจารย์กล้าพูดอย่างนี้อาจารย์กะไม่ไปเขมรคือผมไปนครวัดนครธมดูจนฉ่ำปอดผมแล้วนะครับไปปราสาทต่างๆที่เขมรฉ่ำปอดเดี๋ยวจะเอาของเขมรมาให้ดูด้วยเป็นสำริดเขมร แล้วถ้าคนไหนมีเซนส์มีสัมผัสเห็นแน่ว่าในนั้นมีอะไรอยู่ เออมีผมมีกำไรสำริดเขมรอยู่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มาจากโตนสเลงนะเดี๋ยวโตนสเลงเดี๋ยวเล่าอีก part หนึ่ง คือจริงๆคือคือกูไม่ไปบ้านมันก็ได้กูฉ่ำปอดกูแล้วกูสบายใจกูแล้วกูดู ไปมาเมื่อ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีที่แล้วบอกไปมาแล้วกูฉ่ำกูแล้วกูไม่สนมึงแล้ว เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่า มึงบอกพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดบอกพระเจ้าสุริยวรมันที่สองเดี๋ยวกันนะเขาอ่ะเป็นญาติกับพระเจ้า นเรนทราทิต ท่านนเรนทราทิตผู้ที่อยู่นคร นคร อะไรนะ ด่าปุ๊บค้างปั๊บ ผู้ที่สร้างปราสาทพนมรุ้งเนี่ย ยุคเดียวกันนะ เออเขาเป็นญาติกันนะ มึงด่าเนี่ยมึงเกรงใจบ้างญาติเขาอยู่ฝั่งนี้กันทั้งนั้นนะมึงด่าเนี่ย นะแล้วเออพระเจ้าแตงหวานมึงเนี่ยนะกูบอกเลยพระเจ้าแตงหวานมึงเนี่ย ข้างกูเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยหนังสืออ่านของผมทั้งนั้นเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่หนังสือข้างหัวนอนเนี่ยหนังสือทั้งนั้นนี่ส่วนหนึ่งนะ ให้เห็นเห็นเลยเดี๋ยวหาว่าแบบจานแม่ง ก็หนังสืออยู่ตรงเนี้ยหัวนอนกูเนี่ยกูอ่านหนังสือต่างๆเนี่ย กูบอกเลยนะทึกจารึกต่างๆด่าปุ๊บ ค้างเลย อ่ะต่อเพราะฉะนั้น เรา เรา บอกว่าไม่ต้องไปกลัวนะครับ แล้วตั้งจิตเลยบอกพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ผมบอกให้นะถ้าไปตามประวัติพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ท่านจะรู้สึกทึ่งในพระองค์มากพระองค์ทรงแบบ มันมันเป็น feel หนังจีนที่แบบ โคตรหนังจีนอ่ะ คือท่าน คือเรียกว่า ตัว สมเด็จพ่อท่าน โดนแบบ โดนเหมือน Game of Thrones อ่ะคือแบบโดนหลอกล่อไปทำร้ายเสียหายบ้านโดนยึดเอ่อบัลลังก์โดนชิงไปแล้วพระองค์ท่านต้องหลบลี้หนีไป เอ่อเป็นสิบสิบปีแล้วกลับมาทวงคืนอาณาจักรเขมร แล้วนับเปลี่ยน เปลี่ยนฮินดูเป็นพุทธมหายานวัชรยานเปลี่ยนแม่งหมดสร้างเส้นราชมัคคาอย่างชัดเจนมี เอ่ออโลคยาศาลามีบ้านตามไฟคือเปลี่ยนแม่งทั้งประเทศ ยิ่งกับหนังจีนเลยบอกเลยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย เพราะฉะนั้น ท่านยิ่งใหญ่แล้วเป็นคนบ้านเรา เออ อันนี้บอกนะครับ คราวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น คืออะไร ตอนนี้ดวงเมืองของเราเนี่ย เขาเรียกว่าชะตาเมืองมันมันคอดกิ่ว ชะตาเมืองคอดกิ่วคือหมายความว่า ในมุมผมเนี่ยมันจะต้องทำการสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศก คืออะไร คือผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเลยตามตำราทำลายทำนายโหรเนี่ยนะครับ บ้านเราเนี่ยใช้สองลัคนาราศีไอ้เสียเปรียบไอ้แพ้เนี่ยผมว่าไม่แพ้หรอก อยู่ที่ชั้นเชิงการทูตเพราะดาวพุธบ้านเรามันแอบซ่อนอยู่ เออ นั่นแหละ อ่ะเห็นไหมเพราะมันจะต้องตีเข้าตาควายให้ได้ เพราะว่าถ้ามันตีตาควายได้คือมัน พรุ่งนี้เจรจาปุ๊บมันมันต่อรองได้ทันทีแต่ถ้าเนี่ยเรายึดไม่ได้มันจะต่อรองอันนี้ผมเข้าใจแล้วคืนนี้ต้องเอาใจช่วยสวดมนต์ไหว้พระกันเลยแหละ นะครับคราวนี้ต่อมาคืออะไร ในมุมผมถ้าผม ถ้าผมเป็น รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแล้วกัน เฮ้ยหาเรื่องปิวจริงกู ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วกันหรือที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ซะหน่อย เอาสักร้อยแปดรูปก็พอเจริญพุทธมนต์ซะหน่อย ที่ท้องสนามหลวง อ้าวค้างเลย ค้างเลย เออค้างเลยจริง คือถ้าผมเป็นนะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยผม นิมนต์พระมาเลยเกจิเจ๋งๆมาเลย ไม่ไม่ต้องไปนุ่งชุดทางชุดไทยหรอกเนี่ยนิมนต์พระมาเลยทำบุญทำบุญบ้านเมืองเลย เจริญพุทธมนต์ เออ จะสามวันห้าวันเจ็ดวันก็แล้วแต่ สวดพระปริตเนี่ยแหละไม่ต้องสวดอะไรมากมายสวดพระปริตเนี่ย เจ็ดตำนานสิบสองตำนานอ่ะทุกวัดสวดเป็นเลย เห็นไหม มันจ๊ะเจ๊ะแตะนิดนึงนะเห็นไหมค้างเลย แตะนิดนึงค้างเลย เออ อ่ะ ค้างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้าวพูดไม่แตะก็ได้โอ้โหอ่ะ คราวนี้เอ่อนี่ถ้าเรานิมนต์ผมแนะนำนิมนต์พระสักร้อยแปดรูปมาเจริญพุทธมนต์ที่ท้องสนามหลวงก็ได้นะครับมาจัดงานอีเวนต์ก็ได้เป็นแบบช่วงเข้าพรรษาด้วยนะครับนิมนต์พระมาสักร้อยแปดรูป มารับบาตรมาฉัน อาหาร ถวายเพลหรืออาจจะสวดเจริญพุทธมนต์นะครับ อันเนี้ยได้ อันเนี้ยได้ นะครับอันนี้ได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พุทธมนต์ อันนะนะคือคือผมก็จะบอกว่าให้ให้ท่านเนี่ยนะครับแนะนำแนะนำอาจจะบอกเออเนี่ยช่วงเนี้ยก็จะได้เสริมเสริมดวงตัวท่านเองด้วยอ่าพูดอย่างนี้เลยเสริมดวงตัวท่านเองด้วยเสริมดวงประเทศด้วยนะครับก็เจริญพุทธมนต์ก็นิมนต์พระมาสวดเจ็ดตำนานสิบสองตำนานเนี่ยในมุมผมเนี่ยสวดสักอ่าสามวันก็ได้ห้าวันก็ได้สวดยังไงก็สวดเหมือนเจริญพุทธมนต์อ่ะสวดเป็นรอบเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออเป็นอย่างนั้นนะได้นะครับ อืม นะครับเป็นอย่างนั้นไป ก็อาจจะเวียนเวียนพระท่านมาเจริญพุทธมนต์ให้อันเนี้ยก็จะได้จะได้ดีนะครับจะได้ดีแก่พวกเรานะครับก็จะได้เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเสริมดวงประเทศด้วยนะครับเสริมดวงประเทศด้วยอันนี้เป็นการสะเดาะเคราะห์เพราะว่าเอ่อณตอนนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าดาวเสาร์เนี่ยนะครับเห็นว่าดาวเสาร์เนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งวินาศก็จริงนะครับแต่ดาวเสาร์เนี่ยมันมาจากเรือนอะไรดาวเสาร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนมันมาจากลาภะนะครับมันมาจากลาภะมาจากกัมมะนะครับแล้วดาวเสาร์ตรงนี้เนี่ยมันก็ส่งผลให้เรื่องหน้าที่การงานนะครับโชคลาภต่างๆบ้านเราเนี่ยมันติดขัดมันไปอยู่เรือนวินาศมันกว่าจะได้มันยากแล้วปรากฏว่าราหูเนี่ยมันก็อยู่เรือน ลาภะถึงแม้มันจะเป็นลาภเป็นโชคก็ตามแต่มันมักส่งผลเสียแล้วค่อยให้ผลดีนะครับตรงนี้นะครับอย่างอย่างวันเนี้ยเมื่อวานวันเนี้ยดาวอังคารเนี่ยมันเดินย้ายจากตัวราศีสิงห์เนี่ยเข้าเข้าสู่ราศี กันเนี่ยนะครับมันก็เล็งกันนะครับมันก็เล็งกัน คราวนี้ถามว่ามันก็เลยมีปัญหาเดี๋ยวก่อนนะผมว่ามัน มัน มันมันคือผมดูในจอนี้มันค้างมากเลยเหมือนผมเป็นคนเมาเมากาวไงไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับก็เอาคร่าวๆเดี๋ยวผมจะสรุปคงคง คงเขาเรียกอะไรอ่ะคงมาไลฟ์ให้อีกทีนึงเขาเรียกอะไรอ่ะ